เป็นสีสันงานบุญบั้งไฟของเรานะครับ
อ๋อ เจ้าหวายเก่ามาขอบริจาคผักบุ้งคุณวะ
นี่ นะครับชุมชนคอนสวรรค์หมู่สิบนะครับ
นางป้ายนะคะที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะประกอบด้วยนางป้ายนะคะน้อยๆที่สวยงามก็คือนางสาวสุดารัตน์นะคะ ที่ไทยสงฆ์นะคะแล้วก็ป้ายประเพณีก็คือนางสาวธิดารัตน์เพิ่มทองเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า อ๋อชื่อเหมือนกันแต่คนละนามสกุลเนาะ นางสาวแล้วก็นางสาว
เกษราพร
เกษราพร
ครับ
ทิพทอง ส่วนนางไอ
นางไอนางสาวสุภารัตน์เพิ่มทอง
ได้นาง
ผาแดงนายอภิคม ฤทธิ์แสวงนะครับพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงปิยพัฒน์ศรีทาพานพุ่มนะครับเด็กหญิงพิชาภาแสงรามเด็กหญิงสิริวิมลเอื้องไพศาลนะครับต้นเงินเด็กหญิงปัทมาพร พิมพ์สร้อยคล้องนะครับเออนะครับแล้วก็ป้ายรำเซิงคุณ ธารุณีธรรมนามนะครับโดยการนำของท่านผู้ใหญ่สำรวยที่ไต้สงท่านผู้ช่วยสมพรศรีสดท่านผู้ช่วยสัมภาษณ์มีศรีและท่านสอบตสมหมายสันวังและนะครับท่านบดีอันทคำภูเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่นะครับสำหรับหมู่ที่สิบนะครับขบวนสุดท้ายนะครับ
สองนะครับ ย่องามวันดีงามครับผม นะเป็นมารยาทของหมู่สิบ ครับ สามสองสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับนะครับ
เอาครับผมดนตรีพร้อม
ดนตรีพร้อมนางรำพร้อม ชั่วตี
แค่มองก็ยังสวยแล้วครับ
บ้านพ่อคุณใหญ่ก็ยังว่าพี่น้อง ทั้งมาแต่ใส่ต่อใส่ ทั้งของลูกเอามา ว่าบางอาจศรัทธาเสินมามาจุมมามวน
เต้นให้มีความสุขกับเพลงครับ
มอง
ใส่อารมณ์ไปกับเพลงครับผม
คุณบังไฟหมื่นคูณบุญคุณบังไฟแสน มีพ่อสิบแสนกับบังไฟล้านเท่านั้นละว่าลมแรงที่ดามาแม่แม่แล้วสิว่าพากันออกมา เสิร์บังไฟ
อ่อนช้อยทุกคนครับไม่ผิดหวังครับสำหรับกลุ่มสิบ สุดยอดครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้คุณท่านพระบังเกี่ยวข้า ก็อ่านของคุณไทย ฝ่ายไทยและเทวาทุกสัตว์ ฝ่ายผู้ดำนั่งเอกขา ฝ่ายผู้ตาผู้เป็นอักเขา ฝ่ายเจ้าก็มีให้มีนา
สามร้อยกว่าชีวิตครับอย่าหลงครับ
เอา
แม่ จ๋าไปคิดไปเลยครับ
ให้ไม่เกี่ยว เกี่ยวนั่งให้นั่งแก่ ฝ่ายปากแก่จะด้วยได้ของแก่ ฝ่ายแก่เจ้าต้องบัว พอในดวงอะไรหน้าข้าข้า เทวดากันคงยงยัง จนกระทั่งมาเหสา อารักขอฝากขอโอ เททั้งมนต์กับหัวหน้ายิ่งลำ โอ้พระนำกับคนเล็กลงมา
สเต็ปแรกครับสเต็ปต่อไปครับสวยงามกว่านี้เยอะครับ นี่คือสเต็ปที่สองครับคอนสวรรค์หมู่สิบส่งเข้าประกวด อ่อนช้อยครับแม่แต่ละคนนี่ สวยจริงครับไม่หยอกครับอ่อนจริงๆครับ มีปันมาในขณะนี้ครับเต้นได้สวยขนาดนี้ถือว่าสุดยอด
แรงมันเยอะ โดยเฉพาะทีมนางรำกินรีเนี่ยแรงมันเยอะ มีเท่าไหร่ก็ออกมาให้หมดลูก อย่าลืมว่าปีหน้านะถึงจะเจอกันอีกรอบ โอ้ยตัวเล็กเสื้อเหลืองน่ะแหมน่ารักแท้ลูกผู้ใดนอ พูดอะพูดอะ มีแววตัวเล็กเลย <laughs> พูดน่ะ มามามีกองกอยมาแล้ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านใดที่ทำกุญแจรถหล่นหายนะครับติดต่อรับได้ที่กองอำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านใดที่ทำกุญแจรถหล่นหายนะครับ ติดต่อประชาสัมพันธ์ต่อด้วยนะครับ
อ่ะน้องนิวไม่ได้จังหวะแก้เครื่องเออ น้องนิวไม่ได้จังหวะแก้เครื่องเอาความรู้สึกเลย เก็บกดมาโดนแล้ว กินนารีกินเยอะ ลุกไม่ไหว
คุณมาลีเกินลุก
ตอนนี้ได้ขนมกองไฟมาแล้ว มีกองไฟสองตัวทำไมไม่เหมือนกันอีกตัวหนึ่งลิ้นยาวอีกตัวหนึ่งไม่ได้ลิ้น มันหนักเหมือนกัน โอ้โหมีกองไฟลีลาด้วย อย่ามาใกล้นายนะ เดี๋ยวนายฝันร้ายที่ฝันดีเลย โอ้ย ตัวเล็กสู้ๆตัวเล็กสู้ๆ โน่นหันหน้าไปยังกล้องคุณครูทวีนุชน่ะคนกำลังสร้างอยู่ครีเอเตอร์ดูคุณจับภาพเอาตัวเล็ก
ตอนนี้หลายๆคนนะพี่อ้อย
ค่ะ
กำลังไลฟ์สดไลฟ์สดนะครับตอนนี้นะครับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ
เป็นครีเอเตอร์เลยนะคะ
อืมนะครับอย่างนะครับท่านนะครับสุทัศน์สุขสวัสดิ์อย่างนี้จากหนองบัวบานเออนะครับ
สู้มา
ที่หนองบัวบานนี่โอ้โหนะครับยอดดูของท่านเยอะมากนะครับดาวของท่านนี่ตั้งแต่ป่ายันโอ้
อันนั้นก็ดาวเกิน
นะครับ โอ้ พี่น้องไปติดตามนะครับเพจ เฟซบุ๊ก นะครับของพี่สุทัศน์สุขสวัสดิ์ได้นะครับ โอ้ นะครับ ไปกดติดตามกดดูเออ
โอ้ยเนาะมีกองไฟไปแล้วมีกองไฟทุกเกียรติ
อย่างของน้องรัตพลศรีสดอย่างนี้นะครับอีกคนหนึ่งนะครับของน้องบ้านคอนสวรรค์เรานะครับ เออนะครับ ไม่แน่นะครับปีต่อๆไปท่านอาจจะเล็งเห็นท่านอาจจะของงบประมาณสนับสนุนจากโตโยต้าก็ได้
อ่า
เออนะครับ เพื่อชุมชนของท่านเองนะครับท่านอาจจะของงบประมาณสนับสนุนจากโชว์รูมโตโยต้าก็ได้ มาร่วมสนับสนุนงานบุญบั้งไฟประเพณีนะครับของพี่น้องชุมชนคอนสวรรค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของตำบลไผ่ของชุมชนคอนสวรรค์เรานะครับที่ไม่ทิ้งประเพณีนะครับงานบุญบั้งไฟประจำปีนะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนคอนสวรรค์นะครับ
รู้ว่ามานั่งข้างหน้า ค่ะ โอ้ยเนาะ สวยงามมากประทับใจนะคะ ตบมือดังๆให้คณะนางรำเรานะคะของหมู่สิบเรานะคะ
โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกครับนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ท่านนครินทร์มอบนะครับให้กับนะครับเงินสนับสนุนให้กับทุกขบวนนะครับ
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
รวมถึงนะครับอ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
ของท่าน หลวงตาสอนสิริคุตโตด้วยนะครับได้มอบเงินรางวัลนะครับให้กับ นางรำทุกขบวนนะครับ
ไป ไปเข้าไปเข้าเก็บภาพด้วยกัน
นะครับเพื่อเป็น นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่ทำรถกุญแจกุญแจรถน่าจะเป็นกุญแจของ
ตัวเล็กอยู่ข้างหน้าลูก
นะครับ กุญแจรถ จักรยานยนต์ไฟฟ้าหรือเปล่านะครับแปลกๆนะครับมารับได้นะครับ หรือไม่ผมก็จะฝากไว้กับท่านผู้ใหญ่หมู่ที่ห้านะครับผู้ใหญ่สมศรีชาติเจริญท่านใดที่รู้ว่า
อย่าไปออกก่อนก็ได้
นะครับทำกุญแจหายนะครับ อ่าป้ายอ่ามาครับผู้ถือป้ายเข้ามาลูกเข้ามาหลายๆคนหลายๆท่านครับจะได้ภาพ
ให้ อ่าให้ตัวเล็กนางรำตัวเล็กอ่ะถือข้างหน้าลูกอ่าอ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเราจัด จัดเพื่อให้ออกมาสวยงาม อ่า อ่าโอเคแล้วเราเราถ่ายหลายช็อตแล้วกัน
ถ่ายหลายๆช็อตนะครับจะได้เอาลงประชาสัมพันธ์ในเพจ เฟซบุ๊ก องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ด้วยนะครับ
ต้นต้นเงินหนูอารมณ์นิดนึงลูกต้นเงินหนูอารมณ์ มันมันบัง มันบังหน้า
พอดีมันพอดีบางท่านประธานเออ
บังท่านประธานด้วย
แป๊บนึงเออจะได้เห็นกันทุกคนจะได้เอาลงในเพจ เฟซบุ๊ก ขององค์การบริหารส่วนตำบลไผ่นะครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติขอบคุณผู้นำชุมชนครับนะครับ สุดยอดมากน้องๆ